ในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันทมาเน
ว่าอาจารย์ได้เข้าทางนี้เนี่ย
นะ ยังปุญญังปะสุตังอิทา ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใด
ชื่อสำเนียง
ในบัดนี
สามเณร้เดินไปข้างๆโน้นเลยนะเดี๋ยว
สัพเพปิ
กวนเหรอ
จัดอาหารเลยไปก่อนนำไป
อันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา
ไปช้าๆเนี่ยเออไปเนี่ยเดี๋ยวจัดอาหารเลย
อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
อ่าเก่งมาก
ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม
เท้าลากแบบจะหลุดแล้ว เท้าลากแบบนี้เออแรงๆเลยนะแรง
ธัมโม ปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น
เท้าลากแบบนี้แรงๆเลยนะถูถูแรงๆเลย
การันตะเรสังวริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
เอาเลย
หันมยังสังฆานุสติมยังกโร
เอาอุ้มถือ
มะเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด
มือซ้ายจับเนี่ย มือซ้ายจับ
ปฏิบัติดีแล้ว
ทางแล้ว
อุชุปฏิปันโน
จัดอาหาร
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญาณ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว ศาสนา สา มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรง แล้ว ยะทิทัง
พระพี่เลี้ยงตรงนี้บอกเณรก็จะเลาะข้างศาลาไปนั่นน่ะเข้าไปยังไม่ถูกนะเออจัดอาหารด้านหลังเข้าไป หลัง ล้างเท้าแล้วเดินออกนอกศาลาไปเข้าประตูหลังแล้วก็จัดอาหารมาเลยเดี๋ยวมีโยมเขาเอาอาหารใส่บาตรให้ แล้วเรามาที่นั่งก็คือเป็นของเณร เพราะฉะนั้นอาหารของเณรที่พระดูนะเยอะแยะเนี่ยโยมให้เณรบ้างเด็กก็ไม่ใช่เด็ก ให้เขาพอกับผู้ใหญ่ แยกออกด้วย อ่าญาติโยมที่มาแล้วก็ดูนะหลังโต๊ะจะยื่นอะไรให้เด็กได้เด็กตัวเล็กมองไม่เห็น สามเณรก็ ดูนะข้าว อันแรกก็กระมังข้าวต้องใส่ให้เด็กบังคับเลยต้องใส่ข้าวให้พอนะ ใส่ในบาตร แล้วก็ส่วนกับข้าว ก็ดูเณรต้องการก็ยื่นบาตรไปเณรต้องการก็ลงทานไป โดยเฉพาะจะไปกัดหน้าเณร จะไปเป็นกองเชียร์เอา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 เลยมีตั้งร้อยกว่าลูกนะ เขาไม่เอาเลยให้เขาเอาเลย ส่วนมากก็จะมีกองเชียร์เชียร์เณรเนี่ย ถ้าเณรบอกไม่ชอบจะโยมอร่อยนะไม่เอาไม่ไม่ชอบอร่อยอร่อยเอออยู่นั้นเลย พี่เลี้ยงดูด้วยเณรที่มาถึงให้เข้าที่นั่งเนี่ยจะลงบาตรยังไงพี่เลี้ยงขอพระพี่เลี้ยงไป ดูเณรดูที่นั่งด้วย
ไปอีกเหรอ
ขาดพี่เลี้ยง พระได้ยินไหมไปกับพี่เณร บิณฑบาตเสร็จไปแล้วเดี๋ยวจะไปแจกจะลงบาตรยังไง วันแรก ช่วยกันหน่อย วันนี้วันแรก และวันนี้เป็นวันดีด้วยญาติโยมได้บุญมากเลยนะเพราะว่าวันนี้ทั้งพระทั้งเณรทั้งแม่ชีภาวนีที่บริสุทธิ์ในเช้านี้ตีห้าเราลงอุโบสถเรียกว่า บอกบริสุทธิ์กันเรียบร้อยเรียกว่าลงอุโบสถพระปาติโมกข์ เพราะฉะนั้นช่วงเช้าวันนี้ วันนี้นะโอกาสดีมากเลย ญาติโยมใส่บาตร ได้ใส่ของวัดที่บริสุทธิ์ สามเณรบริสุทธิ์ แม่ชีภาวนีบริสุทธิ์ว่าสมาทานเช้านี้ วันนี้เป็นวันวันพระใหญ่ ถือว่าดีมากเลยวันนี้ อนุโมทนาวันนี้ดีมาก และก็เป็นอาหารมื้อแรก ของพระและเณร วางไว้บนพระ
แม่
สี่รูปเณรร้อยหนึ่งรูป ร้อยเอ็ด อย่างนี้สิบเอ็ดร้อยเอ็ด นะ ปึ๊บเลย แต่เล็กน้อย
ต้องตรวจป่ะ มีแต่ขนม
อ่าบอกว่ามีเลี้ยงช่วยดูแลนะแกงจะลงบาตรยังไง สอนน้องเณรด้วยเพราะตอนแรกยังไม่รู้เรื่อง เอาบาตรตั้งบนฝาบาตร บนบาตรลงไป อาหาร ที่เอามาแยกออกบางส่วนใส่ฝาบาตรไว้ ข้างในบาตรมีแต่ข้าวกับอาหารที่จะฉัน ผู้ที่ฉันของเณรมาให้เป็นภาระเพราะพอฉันขึ้นมานะ มันมีเณรแล้วที่ร้องไห้เลยผู้บวชนี่นะ เอามาก็ลำบาก แล้วพอที่จะฉันก็ไม่รู้จะฉันอะไรเต็มเต็มมั่วไปหมดเลยในบาตร เพราะฉะนั้นเห็นใจกันด้วยเพราะว่าเราสอนเณรสอนพระเราว่าให้ เลือกเอาที่มันคุณภาพฉันของเราก็พอประมาณ ถ้ามันเกินไปไม่อร่อยนะมั่วเลย
มันเต็มแล้วล้นแล้วพอแล้วปิดฝาเดินกลับ
ส่วนผู้ที่เอาอาหารมาถ้าของเณรก็แจกเณรได้เลยนะเนี่ยของผู้ใหญ่ก็มาถวายพระนี่ทางด้านนี้นี่ของพระทางนี้ แยกอาหารเณรอาหารพระ สุดท้ายแล้วไปวางไว้บนโต๊ะพระฉันเสร็จแล้วว่าแม่ชีภาวนีเหมาหมดทุกคนเรื่องทีหลัง ลูกไปหลังทีหลัง ทีนี้ด้วยความเป็นธรรม ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดกับศีลสิบบริหารแปด แม้กระทั่งเราญาติโยมศีลห้า เราก็ทีหลังเรารับ พอจากนั้นก็จะรับประทานอาหารกันบนโต๊ะเดี๋ยวญาติโยม ของวัดป่าของเรามื้อเดียวครั้งเดียวนะ แล้วเราจะรับประทานอาหารด้วยกำลังอร็ดอร่อยของวัดป่า
ไปครับข้างหลังรอข้างหลังรอครับไปครับ พิจารณาเอาพิจารณาปิดฝาเต็มแล้วปิดฝาตักได้เลย
อะไรอะไร แป๊บนึงแป๊บนึงนะ โอ้ไปทางนี้ ทางนี้ อะไรอ่ะ อ่าขณะนี้กำลัง เนรกำลังจัดอาหาร เฉพาะเนรนะพระใหม่ที่โน่นนะเฮ้ย องค์ใหญ่ๆพระเปล่า เฉพาะเนรนะ พระที่เราองค์ใหญ่ๆข้างหลังพระมานั่งที่เดี๋ยวจัดอาหารให้พระตรงนี้ ทำไมเนรใหญ่นี่เราเริ่มเลย นะ พระพี่เลี้ยงก็บอกเราด้วยนะ ถ้าอาหารเล็กทั้งนั้นเลยที่พระไปนั่งข้างบนเดี๋ยวอาหารของพระที่เคลื่อนผ่านรถไปเดี๋ยวพระมาปั้นใหม่เหมือนกันกับพระกันทางนี้ อันนั้นอาหารเด็กๆจืดๆ พระบางส่วนก็ไปดูสามเณรหน่อยตอนนี้ติดขัดตรงนี้เข้ามาที่นั่งแล้วแกะสลกบาตรไม่เป็น มาแกะสลกบาตรให้เนรแล้วก็ให้นั่งยังไงจัดอาหารยังไงเดี๋ยวพวกเราจัดรวดเดี๋ยวจบ เองก็มาเนี่ยนี่ มาที่ ลงตรงตั้งเมื่อวานนั่นแหละ อ่าใครจะทำบุญอุทิศก็เขียนชื่อผู้ล่วงลับไปแล้วใส่ใบภาวนามาใส่ในขัน เดี๋ยวจะชักบังสกุลให้ ของแห้งของอะไรวางไว้ที่นั่งของตัวเองของใช้เดี๋ยวถวายเป็นสังฆทานแล้วก็มาประเคนพระ โดยเฉพาะวัดป่ามณีการพวกเราก็เก็บไว้แค่พอใช้แล้วจะส่งให้หลวงปู่สาครต่อ ที่วัดเวรุวันอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่เองก็เก็บไว้แค่พอใช้แล้วท่านก็ส่งต่อไปตามสำนักสงฆ์ต่างๆอีก นะ อันนี้คือประเพณีของวัดป่าแบ่งปันกันเอาแค่พอใช้พอใช้ไว้แล้วก็แบ่งกัน ไม่ใช่มีวัดเรานี่วัดเดียวสำนักสงฆ์ต่างๆในป่ามีอีกเยอะสำนักปฏิบัติธรรม เราก็จะแบ่งกันเกื้อกูลไปเพราะฉะนั้น ของใช้ของอะไรเนี่ยถ้าเรากล่าวคำถวายสังฆทานแล้วเราประเคนเฉพาะของใช้น้ำเปล่ายารักษาโรค พวกอาหารการกินไม่ต้องประเคนถ้าประเคนแล้วจะได้แค่เที่ยง และจะไปใช้อีกไม่ได้เลย เราก็เลยไม่ประเคน เราจะได้ส่งไปให้สำนักสงฆ์ตามในป่าที่ทุรกันดารได้ใช้ได้ ยกตัวอย่างปลากระป๋องมาม่า เป็นต้นนะ ข้าวสารน้ำมัน ไม่ต้องประเคนโอวัลตินเนี่ย ถ้าไปในป่าโอ้ดีมากเลยพระป่วยก็ชงให้พระทีละแก้วทีละแก้ว แต่ถ้าเราประเคนแล้ว ทั้งหมดที่ประเคนอยู่ได้แค่เยี่ยมต้องสละออก วันรุ่งขึ้นจะเอามาใช้อีกไม่ได้ พระพี่เลี้ยงเร่งมือหน่อยแล้วให้ห่มผ้าให้เณรนั่งลงเลย เณรที่นั่งแล้วก็ต้องลุกขึ้นอีกนะ ประคองจีวรของตัวเองไว้นั่งอยู่นิ่งๆไม่อย่างนั้นช้าแน่เลยนะ เณรร้อยเอ็ดรูปร้อยหนึ่ง บวชเมื่อวานนี้ บวชเป็นพระราชกุศลด้วยอนุโมทนากันทุกๆคนสาธุด้วย แล้วก็ ตอนนี้มาดูที่เนี่ยเณรวันแรก ตั้งแต่เช้าตั้งตีห้าตั้งแต่ตีสี่แล้วผ้าหลุดห่มผ้าผ้าหลุด กราบพระเอาห่มใหม่ แล้วกว่าจะไปบิณฑบาตได้ก็เตรียมตัวตั้งแต่ตีตีห้าลงมานี่เสร็จหกโมงเตรียมตัวคอยเจ็ดโมงครึ่งเลย ก็ห่มตั้งแต่หกโมงยันเจ็ดโมงครึ่ง ไปบิณฑบาตก็หลุดอีก ที่กลับเข้ามาบิณฑ บิณฑบาตเสร็จแล้วจะนั่งฉันก็หลุดอีกห่มอีก แกะบาตรก็ต้องสอนให้ผ้าหลุดอีกแล้วอาจารย์เรียกไปห่มอีก มองแล้วมีความรู้สึกยังไงญาติโยม ดูวุ่นไปหมดเลยเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยมองแล้วมีความรู้สึกยังไง แต่ละคนเราก็ดูที่ใจของตัวเองว่าเรามีความรู้สึกยังไง แต่สำหรับอาจารย์มองดูภาพตอนนี้นะมองดูแล้วโอ้ยแม่เราก็จะวุ่นอย่างนี้เหมือนกันเนาะตอนเราเด็กๆเนี่ย ภาพเดียวกันเลยสมัยที่เราเด็กๆนะพ่อกับแม่นี่วุ่นวายกลัวแต่ลูกแค่คนเดียวลูกแทบไม่ต้องหลับต้องนอนเลย ให้มันกินเสร็จก็จะให้มันนอนได้ พอมันนอนเสร็จแม่ก็มาต้องไปเช็ดโต๊ะเช็ดเครื่องสีแตงอีก ไม่ต้องหลับต้องนอนพ่อแม่เนี่ย เหมือนกันเลยเนี่ยพอมองภาพเณรใหม่ๆคิดถึงแม่คิดถึงพ่อ เราเองก็คงเป็นอย่างนี้เหมือนกันสมัยเด็กๆนะ นี่แหละคือของความจริงนะเป็นธรรมะตรงนั้นแหละที่เราจะน้อมเข้ามาสู่ตัวของเรา พอมองดูภาพเณรโอ้พ่อแม่ก็ไม่ธรรมดาเนาะตอนเล็กๆเราโตเนี่ย เราเรามาดูตอนเด็กๆสักวันประมาณนี้เราโอ้โหดูแลหมดทุกอย่างเลย แต่เจ้าพรเมื่อคืนนี้มันปลุกเราธรรมดาเนี่ยเราปลุกมัน แต่เมื่อคืนมันปลุกเรา อาจารย์นอนบนเตียงก็นอนที่พื้น แต่ในพระวินัยจะนอนกับเณรหรือฆราวาสอะไรว่าอนุปสัมบันได้ไม่เกินสามคืน มันกลัวเราย่องหนีมันนะมันรู้เลยอ่ะ โดนดึกๆนะอาจารย์อาจารย์อาจารย์เราก็นอนอยู่อะไรวะเรียกทำไมหมอนอยู่ไหนไม่รู้หาหมอนไม่เจอแน่รู้เลยบอกว่าหาหมอนไม่เจอพอเราเปิดไฟรู้เลยมันจะเช็คดูว่าอาจารย์อยู่หรือเปล่ามันมืดไง ก็หมอนก็อยู่นั่นไงบอกเอ๊ะนอนต่อ ลูกมันเล่นเนี่ยจะเช็คว่าอาจารย์อยู่หรือว่าหนีไปแล้วเนี่ยเด็กมันปัญญามันเยอะ ถ้ามันเรียกอาจารย์อาจารย์ถ้าเงียบมันรู้เลยว่าอาจารย์หนีขึ้นไปข้างบนแล้ว อ่าวันแรกวันแรกเสร็จแล้วนั่งให้เรียบร้อยน้องเนน พระท่านจะได้จัดอาหารบ้างแปดโมงครึ่ง ถ่ายได้ยาวเลย เดี๋ยวพี่ไปกดปิด มันไม่หลุดเหรอ แน่ แน่ โอ้ อ่า วันนี้วันพระใหญ่และวันครอบครัวด้วย ญาติโยมก็เลยมากันเยอะเลย วันนี้อาจจะช้าไปหน่อยเพราะว่าวันแรกของพระเณรที่บวชใหม่เมื่อวานนี้ บวชพระสิบสี่รูปเณรร้อยหนึ่งรูปนะร้อยเอ็ด วันนี้อาหารมื้อแรกและบิณฑบาตครั้งแรกก็เลย ติดขัดบ้าง ดูอาหารมาเต็มหมดเลยญาติโยมดูเนี่ย มองดูแล้วนี่แหละพระพุทธเจ้าของเราของเราวางหลักศาสนาไว้ มองดูตรงนี้แล้วก็คิดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พาดำเนินมาที่ทำไว้ดีแล้วพ่อแม่ทำไว้ดีแล้ว เรารุ่นลูกก็เลยสบายตรงนี้ แต่ไม่ใช่สบายอย่างเดียวญาติโยมเราเป็นลูกที่ดีเราก็จะรักษาประเพณีที่ดีที่พ่อแม่พาทำมา เราจะไม่ทำลายประเพณีที่ดี เห็นไหมเนี่ยอาหารการกินเยอะแยะพ่อแม่เราทำไว้ เราเป็นลูกก็จะขอประสานงานต่อทำต่อ เราเป็นลูกที่ดี ตั้งใจ ทำสิ่งที่ดีที่ดีๆที่พ่อแม่เราเคยทำมาโดยเฉพาะพ่อหลวงของเรา ทำดีมาตลอดเราเป็นลูกเราก็จะขอประสานงานต่อทำต่อนะพ่อเราก็คงจะมีความสุขมากเลยนะ ญาติโยมมากันเยอะเลยวันนี้ งานบุญณวัดป่ามณีกาญ หรือว่าผู้ปกครองมาฉลอง พระฉลองเณรด้วยนะวันนี้ ตรงกับวันพระใหญ่ด้วย อของที่มาแล้วมาประเคนพระตรงจุดนี้เลย เออลูกศิษย์เดี๋ยวอย่าลืมนะเดี๋ยวจะเรียก อ้าวมานั่งกันอยู่ตรงนี้เอง วันนี้คนเยอะเลย เมื่อวานบวชพระสิบสี่รูปเณรร้อยเอ็ด ก็เลยวันแรก มาดูอาหารการกินเยอะเลยวันนี้ โชว์ให้ญาติโยมได้ดู พร้อมทั้งบอกธรรมะเนี่ยเราไม่หลงตัวเองหรอก อันนี้คือผลงานของพ่อแม่ของเราที่ทำมา เมื่อเราไม่ลืมตัวเราก็จะเป็นลูกที่ดีขอประสานงานนี้ต่อ จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดี หรือสิ่งที่ดีๆที่พ่อแม่ทำมาเราจะขอทำตาม โดยเฉพาะพ่อหลวง เราจะขอดำเนินตามทำตาม นะ นี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พาเราดำเนินมาหลวงปู่ มั่นหลวงปู่ฟั่นอันนี้เป็นต้นนะ ญาติโยมเต็มหมดนะงานบุญ วันนี้มามองเห็นสามเณรละชื่นใจคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ นะ อันนี้เณรใหม่เพิ่งบวชเมื่อวานนี้เอง ผ้าหลุดอีกแล้วพระท่านก็ต้องมาห่มผ้าให้ ตั้งแต่เช้ามาเลยทำวัดกราบพระก็ผ้าหลุดห่มผ้าให้กว่าจะบิณฑบาตห่มผ้าไม่รู้กี่รอบ นะ สมัยเราเด็กๆก็เหมือนกันนะเนาะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ พ่อแม่เราคงจะประคบประหงมดูแลเราแบบนี้แหละนะ ต้องจัดการทุกเรื่อง ทุกๆเรื่องเลยให้กับลูก นะ มาดูความงามของเด็ก ตรงนี้คือที่พ่อแม่ภาคภูมิใจพอเจอความงามนะหายเหน็ดหายเหนื่อยเลย เห็นลูกของเรางาม อันนี้ผู้ปกครองนะชื่นใจ
และชื่นใจ
กับเด็กๆนะชื่นใจเลย วันแห่งการรอคอย ได้เห็นลูกหลานห่มผ้ากาสาวพัสตร์ชื่นใจ เมื่อวานเรายังฉันในกระมังดูวันนี้ในบาตรแล้วนะ นั่งตัวตรงธรรมเนน ดีมากนะให้มันงามสง่างาม ผู้ปกครองเต็มเลย เสร็จแล้วขอเชิญแม่ชีพมณีจัดอาหารไป เปิดทางให้ด้วยญาติโยม เอ้ยอย่าเพิ่งคอยของพระคอยอย่าเพิ่ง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  เดี๋ยวพระยังไม่ได้จัดลืมไป อ่านี่ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนกัน ข้างบนนั่นหลวงตาบัว อันนี้ หลวงปู่อุทัยกับหลวงปู่สาครเนี่ยตอนนี้ตอนเป็นหนุ่มรูปหล่อเนี่ยเนี่ยนะผอมรูปหล่อ
ตายิ้มยิ้ม
หลวงปู่อุทัยกับหลวงปู่สาครตอนหนุ่มๆท่านจะเป็นพระอุปถากดูแลหลวงปู่ฟั่นอยู่ ดูท่านจะผอมกัน รูปหล่อรูปหล่อ อ่าเนรนั่งตัวตรงนะเดี๋ยวพระท่านจะจัดอาหารแล้วพวกเราจะได้ฉันกัน ให้เรียบร้อย ขอจบ การถ่ายทอดแค่นี้ก่อน เพราะผู้ถ่ายทอดต้องจัดอาหาร <laughs> ทำหน้าที่ของตัวเองต่อ ก็ขอให้ญาติโยมทางบ้านมองเห็นรูปภาพเหล่านี้แล้วก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุยินดี สักวันหนึ่งเราจะมาบ้างณวัดป่ามณีการนี้นะตั้งใจไว้ เจริญสุขทุกๆคน